สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกนะครับ ใน ชุดเลขเด่นบนนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น ชุด 3 ตัวมา 1 ตัว 2 สูตรนะครับ ซึ่ง 2 สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่นนะครับ ก็เดินยาวมาร่วม10งวดแล้วนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ใน ชุด ที่ผมวางไว้ให้นะครับ เป็นชุด 418 นะครับ เป็นชุด 3 ตัวโต๊ดนะครับ ในคู่โต๊ดมันจะมีอยู่ 9 คู่นะครับ มันจะต้องมีติดอยู่ 1 คู่นะครับ จาก ที่มันเดินยาวมานะครับ ใน 2 สูตรนะครับ จะเข้าสูตรละ 1 ตัวนะครับ จากเป็นคู่โต๊ดจะได้อยู่ 9 คู่นะครับ ซึ่งมันทำให้เราได้ จับคู่ได้แคบลงนะครับ ถ้าหากจะยืนตาม สูตร 8 สูตรนี้นะครับ คู่โต๊ดมันก็จะเยอะนะครับ เยอะขึ้นนะครับ แต่จาก 2 สูตรนะครับ มันก็จะทำให้เราแคบลงนะครับ แล้วเราก็เอาจากชุด 2 สูตรที่มี 9 คู่นี้นะครับ มาชนกับ ชุดคู่โต๊ดนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่น่าจะมีโอกาสมานะครับ แต่สำหรับคู่โต๊ดทั้งหมด มาจาก 8 สูตรนี้นะครับ มันจะดูเยอะนะครับ แต่มันโอกาสมันจะมาถึง 2 คู่นะครับ แต่ถ้าหากแบบ 9 คู่นี้นะครับ มันจะมา โอกาสส่วนมากมันจะมาแค่คู่เดียวนะครับ แต่บางครั้งก็มีมาถึง 2 คู่นะครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับ จากสูตรทั้งสองสูตรนี้นะครับ ผมเอามานำเสนอให้นะครับ เพื่อท่านจะได้คู่โต๊ดที่แคบลงนะครับ ซึ่งจะมีความชัวร์นะครับว่า ใน 9 คู่นี้นะครับ จะมีอยู่ 1 คู่แน่นอนนะครับ ในท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ แต่จะอยู่หลักไหนแต่ละตัวนะครับ ในคู่เดียวกันก็ท่านลองไปพิจารณาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอีกทีนะครับ วิธีคิดคำนวณนะครับ ในสูตรนี้นะครับ เดินยาวมานะครับ 10 งวดนะครับ ยังไม่มีผิดนะครับ งวดนี้ได้ 4 5 6 นะครับ ใช้หลักแสนนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ บวกได้ 5 คงที่นะครับ8บวก1บวก5นะครับ ได้ 14นะครับ เอา 4 นับไป 3 ตำแหน่ง 4 5 6 นะครับ 4 5 6 นี้นะครับ จะต้องมีอยู่ 1 ตัวนะครับ อยู่ใน 110 หน่วยนะครับ สูตรที่2นะครับ สูตรนี้ก็เดินยาวมานะครับ เข้ามาอย่างละ1ตัวงวดที่แล้วเข้าอยู่ที่8นะครับ งวดนี้ได้901นะครับ วิธีคิดนะครับก็ใช้หลักร้อยนะครับ ของบวกรางวัลที่ออกนี้นะครับบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ได้เท่าไหร่คูณด้วย4นะครับ คูณด้วย4ได้เท่าไหร่เอาตัวหลักหน่วยนะครับมาบวกด้วย9นะครับ แล้วนับไป3ตำแหน่งนะครับ หลักร้อยคือ4นะครับหลักหน่วยคือ1 4บวก1ได้5นะครับเอา5คูณกับ4 5 4 20ก็คือ0นะครับเอา0บวกกับ9นะครับได้901นะครับ จะต้องมีอยู่1ตัวนะครับใน110หน่วยนะครับ จับตัว2สูตรนี้ครับมาชนเป็นคู่โต๊ดนะครับ ก็จะได้59 50 51นะครับ49 40 41นะครับ69 60 61นะครับ มีทั้งหมด9คู่นะครับ ให้ท่านเลือกเอา1คู่นะครับ ถ้าหาตัวเด่นมาประกบก็จะเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมี4กับ5นะครับ ในสูตรนี้นะครับ สำหรับเลข6นะครับ ในตามแนวทางของผมแล้วเป็นเลขติดดับ110หน่วยนะครับ โอกาสมานะครับ ก็คงจะมีน้อยมากนะครับ ถ้าหากท่านคิดจะเล่นนะครับก็ หาตัวมาประกบอีก1ตัวนะครับ จาก3คู่นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลข เด่นตามกระแสนะครับที่เห็นกันนะครับก็คือเขาให้เลข6นะครับเป็นเลขที่มีโอกาสมางวดนี้นะครับ แต่ในแนวทางของผมนะครับในสูตรดับซึ่งผมนำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนๆนั้นนะครับเลข6เป็นเลขดับทุกหลักนะครับ ถ้าหากท่านคิดว่าท่านจะ เล่นเลข6นะครับก็เลือกเอาใน3คู่นี้นะครับจะมีอยู่1คู่นะครับหรืออาจจะมาถึง2คู่นะครับ หรือหาตัวมาประกบอีก1ตัวนะครับก็เป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ แต่ในแนวทางผมให้เลขด้า5นะครับเป็นเลขที่เด่นสุดตาม สูตรที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวรองก็จะเป็นเลข4นะครับ4กับ5นะครับจะเด่นที่หลักร้อยนะครับตามสูตรหลักร้อยที่ผมนำเสนอไปนะครับ หลักร้อยงวดนี้มี4 5 6นะครับกัน0นะครับที่ผมนำเสนอไปนะครับ แต่ในเมื่อ6ติด ดับนะครับก็จะเหลือ4กับ5และกัน เลข0ไว้นะครับเพราะเลข0เป็นเลขเด่นนะครับ มาคู่กับ5นะครับ อยู่ในสูตร2ตัวมาตัวซึ่งผมนำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นนะครับในงวดนี้ให้จับที่เลข5เป็นอันดับแรกเลยนะครับหาตัวมาประกบอีก1ตัวนะครับ ก็จะเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ ใน3คู่นี้นะครับ จะต้องมี1คู่นะครับ ที่มาที่110หน่วยนะครับโดยมีตัวประกบอีก1ตัวนะครับ ตัวที่น่าจะมาประกบใน3คู่ใน9คู่นี้นะครับ ก็จะมีนะครับ มี7นะครับ มี8นะครับ มี2และมี3นะครับ ใน3เลขนี้นะครับใน4เลขนี้นะครับซึ่งงวดที่แล้วผมให้ไว้คือ4 5 6นะครับมา4นะครับงวดนี้จะเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับ เป็น7 8 2 3นะครับ4ตัวนี้นะครับให้ท่านเลือกมา1ตัวนะครับ เอามาประกบกับ9คู่นี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ สำหรับเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ในสูตรที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมี3นะครับ เดินต่อเนื่องมา5งวดแล้วนะครับ งวดนี้ได้เลข3นะครับ ถ้าหากสูตรนี้เดินต่อในท้าย3ตัวรางวัลที่1จะต้องมีเลข3นะครับ สูตรที่2นะครับได้5นะครับ ซึ่งเดินต่อเนื่องมา5งวดแล้วนะครับ ทั้งงวดที่6นี้เข้านะครับในท้าย3ตัวรางวัลที่1จะต้องมีเลข5นะครับ ในสูตรที่3นะครับได้9นะครับ เดินต่อเนื่องมาแล้ว5งวดนะครับ ถ้าหากงวดนี้มานะครับก็จะมีเลข9ติดอยู่ใน110หน่วยนะครับ และมีสูตรที่4นะครับ สูตรนี้จะเป็นตัวเลือกตัวแปรนะครับ สูตรนี้ได้0นะครับ ก็เดินติดต่อมาแล้ว5งวดเหมือนกันนะครับ ถ้าเข้างวดนี้นะครับ110หน่วยก็จะต้องมีเลข0นะครับ สรุปแล้วเลขเด่นตัวเดียวนะครับที่มีโอกาสจะมาครบนะครับ110หน่วยนะครับก็จะมีอยู่4เลข นะครับ เลข3นะครับ เลข5เลข9เลข0นะครับ ใน4ตัวนี้นะครับจะต้องมีอยู่1ตัวที่จะไม่มานะครับ ถ้าหากมัน สูตรนะครับมันเดินไม่มีผิดนะครับมันจะมีอยู่1สูตรที่ผิดคือไม่มานะครับ นอกนั้นจะครบเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ นี่คือสูตรเป็นตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเมื่อเอามากระทบกับคู่โต๊ดนะครับที่จะเห็นนี้นะครับก็จะมี59นะครับ50นะครับ59 50นะครับ2ตัวนี้นะครับ เป็นคู่เด่นเลยนะครับ คู่เด่นนะครับ ดังนั้นทำให้ คิดว่าใน9คู่นี้นะครับ คู่ที่เด่นสุดมี5กับ59กับ50นะครับ เมื่อเราเอา4ตัวนี้นะครับมาจับชุด3ตัวนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับก็จะได้นะครับถ้าหากสูตรนี้ไม่มีผิดนะครับ มาสูตรละ1ตัวนะครับ แต่จะมีอยู่1สูตรไม่รู้ว่าตัวไหนที่จะไม่มานะครับดังนั้นเราก็ต้องจับชุดเป็น3ตัวโต๊ดนะครับ3ใน4ตัวนี้นะครับ คู่แรกจะเป็น530นะครับ จากคู่โต๊ดนี้นะครับ530นะครับ คู่ที่2นะครับ539นะครับคู่โต๊ดมันก็คือ59นะครับ คู่ที่3นะครับ509คู่โต๊ดก็คือ59กับ50นะครับ ดังนั้น3คู่นี้นะครับ จะเป็นคู่เด่น ที่ชนกับคู่โต๊ดใน9คู่นี้นะครับและชนกับชุด เด่นมาตัวเดียวนะครับ ใน4ตัวนี้นะครับก็จะได้อยู่3ชุดนี้นะครับ ดังนั้นต้องจับตาดูที่ตรงนี้นะครับว่า ในสูตร เด่นตัวเดียวนะครับใน4สูตรนี้นะครับจะมาเป็นชุด3ตัว โต๊ด ใน3ชุดนี้หรือเปล่านะครับและคู่โต๊ดเด่น2คู่นี้นะครับ จะมาอยู่เป็นชุด3ตัวโต๊ดคู่โต๊ดใน3ชุดนี้หรือเปล่านะครับ หากกรณีเลข9นะครับไม่มานะครับ จากสูตร2ตัวมาตัวนะครับ มันจะมี คู่8กับ9นะครับ มันมีอยู่7สูตรนะครับซึ่งผมนำเสนอไปนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีนะครับ คู่นี้นะครับสูตรนี้ได้8กับ9นะครับ สูตรนี้ก็ได้8กับ9นะครับ2ตัวมาตัวนะครับก็เดินมานะครับ ผมก็ยกมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เป็น8กับ9ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ ในคู่ที่2นะครับ5กับ6นะครับ คือสูตรนี้นะครับก็ถือว่าเดินได้ดีนะครับมีสะดุดอยู่แค่งวดหนึ่งนะครับ และสูตรนี้ก็ได้5กับ6นะครับ ซึ่งเป็นสูตรตัวเด่นตัวเดียวแล้วปรับมาเป็น2ตัวนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับเข้า4นะครับงวดนี้ได้5กับ6นะครับ ดังนั้นในคู่นี้นะครับจะต้องมา1ตัวนะครับ5กับ6นะครับ ในเมื่อสูตรดับนะครับดับอยู่ที่6นะครับตามแนวทางของผมนะครับ ก็จะเหลือ5นะครับ เอา5มาชนกับ8ชนกับ9นะครับ สูตรนี้ได้0กับ5นะครับ มีอยู่2สูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้งวดที่แล้วได้9กับ4เข้าอยู่ที่4นะครับ สูตรนี้งวดที่แล้ว เดินยาวมาผิดพึ่งผิดงวดที่แล้วเป็นงวดแรกนะครับ งวดนี้เอามาลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็ได้0กับ5ชนกับสูตรนี้นะครับงั้น0กับ5ก็ชนกันอยู่2สูตรนะครับ ดังนั้น0กับ5นะครับงวดนี้นะครับ น่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ ถ้า5ไม่มานะครับ0จะมานะครับ แต่ในเมื่อจับมาชนกับตรงนี้เลข5จะเด่นกว่านะครับ งั้นโอกาสในชุด3ตัวนี้นะครับ เลข0นะครับ น่าจะมีโอกาสน้อยกว่า5นะครับ และอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ ซึ่งในชุดสรุปผมใน ชุดสรุป2ตัวมาตัวซึ่งผมก็ตกหล่นไปนะครับผมไม่ได้ลง สูตรนี้ไว้นะครับมันมีทั้งหมดรวม7สูตรนะครับ ผมมาลงมาเพิ่มให้นะตรงนี้นะครับ2กับ3นะครับ ดังนั้นในชุด7สูตร2ตัวมาตัวนะครับจะเด่นสุดก็คือเลข5นะครับเพราะชนกันอยู่1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรนะครับ นอกนั้น เป็นตัวรอประกบ อยู่ในนี้มีถึง2ตัวนะครับ2ตัวมาประกบกับ5นะครับ สูตรนี้ได้2 3นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับมันจะเด่นสุดคือ5นะครับ ถ้าหากว่าในชุด2ตัวมาตัวนี้นะครับใน7สูตรไม่ผิดเลยนะครับ และเด่นตัวเดียวนะครับ ใน4ตัวนี้ นะครับ ไม่ผิดนะครับ ตัวเด่นที่สุดงวดนี้นะครับที่จะต้องมานะครับคือเลข5นะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ดังนั้นหากซื้อสลากนะครับก็ให้มีติดเลข5ไว้นะครับ โดยเลข5นั้นจะเด่นมากอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ตัวประกบก็จะอยู่ใน6ตัวนี้นะครับ ให้มองใน6ตัวนี้มาอยู่2ตัวนะครับ ก็โดยให้มองแยกอยู่ตรงนี้นะครับระหว่าง8กับ9นะครับ ระหว่าง2กับ3นะครับ เพราะ5มันอยู่ในกับ0อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหาก5ไม่มามันจะเป็นเลข0นะครับ สำหรับเลข6นะครับก็ให้อยู่แล้วแต่ท่านจะพิจารณาครับเพราะว่าแนวทางของผมแล้วมันเป็นเลขดับนะครับ แต่ถ้า6มามันจะคู่กับ69 60 61นะครับ ตัวที่น่าจะมาประกบก็จะมีอยู่4ตัวนี้นะครับที่จะมาประกบนะครับหรืออาจจะเป็น2คู่นะครับอยู่ใน3คู่นี้มา2คู่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะครับถ้าหากเชื่อแนวทางผมนะครับงวดนี้ไม่มีเลข6นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวที่จะเด่นรองจากเลข5มานะครับหากกรณีเลข5ไม่มานะครับ ก็จะเป็นเลข4นะครับ หาก4มาจะมี49 40 41นะครับ ตัวที่จะมาประกบ3ตัวนี้นะครับ3คู่นี้ก็คือ7 8 2 3นะครับ แต่ในหน้าที่ตรงนี้ผมไม่ได้จับให้นะครับ ถ้าหากเลข9ไม่มานะครับเลข8ก็จะมานะครับ ถ้าเลข8มานะครับเลข5มาก็จะเป็นชุดนี้นะครับ สำหรับ519นะครับ ตัวนี้นะครับมาจากชุดเด่นตัวนี้นะครับซึ่งมันไม่มีใน ชนกับ นี้นะครับแต่มันเด่นอยู่ใน คู่โต๊ดนี้นะครับผมก็เลยให้เป็นตัวกันไว้นะครับ5กับ9นะครับ สำหรับ2ตัวนี้นะครับมาจากสูตร2ตัวมาตัวนะครับ สูตร2ตัวมาตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ538นะครับเอา3ตัวนี้นะครับ ชนกับ5นะครับโดย8ใส่ไปถ้าหาก9ไม่มานะครับเพราะว่า8กับ9มันจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าหาก9ไม่มามันจะเป็นอยู่ชุดนี้นะครับมี508กับ538นะครับ ก็หวังว่าคงจะ พอที่จะนำไปพิจารณาได้นะครับ ที่ผมนำมาเสนอตอนนี้นี่ถือว่าแคบที่สุดแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหาก จะมองภาพรวมนะครับ ในชุด3ตัวนะครับ ถ้า5มาจริงนะครับ ในชุดที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นชุดที่ น่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับ เพียงแต่ชุดที่ผมแยกออกมานี้นะครับเพื่อต้องการเน้นให้แคบลงแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากท่านเห็นต่าง นะครับ จาก6ชุดนี้หน้าตรงนี้นะครับ ให้ท่านลองพิจารณา ใน ภาพรวมนี้นะครับซึ่งจะมี6ชุดนี้ ปนอยู่ด้วยนะครับ แต่คิดว่านะครับซึ่งงวดที่แล้วในชุดที่ผมวางไว้ตรงนี้ก็เข้านะครับผมวางไว้148นะครับ เป็นชุดโต๊ดนะครับ148นะครับ และตรงจุดนี้ผมวางไว้418นะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับก็ให้มาพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งอยู่ในคลิปแรกนะครับลองไปดูนะครับชุดที่ผมวางไว้ทั้งหมด ตัวนี้จะมาจากสูตร8สูตรนะครับ มาจากสูตร8สูตรก็จะเป็นชุด 3ตัวโต๊ดนะครับ อยู่ทั้งหมด12ชุดนะครับ แต่ตรงนี้มาจากสูตร2สูตรนะครับ ก็จะมีชุดโต๊ดอยู่9คู่นะครับ เอามาชนกับเด่นตัวเดียวนะครับ มาชนกับ2ตัวมาตัวนะครับ ก็จะได้อยู่6คู่นี้นะครับ6ชุดนี้นะครับ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณานะครับทั้ง6คู่นี้ กับ12คู่นี้นะครับ12ชุดนี้นะครับ ถ้าหากเลข5ไม่มานะครับ เลข4จะมาแทนนะครับ หากเลข4มาแทนนะครับให้ท่านเปลี่ยน ในชุดที่ผมวางไว้เป็นเลข5เป็น เปลี่ยนเลข5เป็นเลข4นะครับซึ่งผมจะไม่เขียนให้นะครับ ทิ้งไว้ให้เป็นที่เข้าใจนะครับถ้าหาก5ไม่มานะครับเลข4จะมานะครับ เอา4มาวางแทนเลข5เลยนะครับทุกชุดนะครับในชุดนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเลข5เป็นเลข4นะครับ งั้นงวดนี้นะครับระหว่าง2ตัวนี้นะครับคือ4กับ5นะครับ เด่นสุด5นะครับ กัน4นะครับ คู่ที่2คือ8กับ9นะครับ เด่น9รอง8นะครับ คู่ที่3นะครับ2กับ3นะครับ เด่น3นะครับรอง2นะครับ มันก็จะได้ชุดทั้งหมด อยู่ใน12คู่นี้นะครับ โดยถ้าหาก5มานะครับ แต่ถ้าหาก5ไม่มานะครับเลข4จะมาเปลี่ยนเลข5นะครับ เปลี่ยนเลข4แทนนะครับ ใน6ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเลข5เป็นเลข4แทนนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับในชุด3ตัว2สูตรนะครับมา คู่โต๊ะเด่นนะครับ และชุด3ตัวนะครับ เด่นตัวเดียวนะครับ4สูตรนะครับ ซึ่งใน4สูตรนะครับมาเด่นแล้ว1ตัวนะครับ มันจะต้องมีอยู่1ตัวที่จะไม่มานะครับท่านลองพิจารณาตัดออกนะครับท่านจะตัดตัวไหนออกนะครับ ถ้าท่านจะตัดเลข5นะครับท่านก็ลองเอาเลข4มาแทนนะครับ ท่านจะตัดเลข9ก็ลองเอาเลข8มาแทนนะครับ ถ้าท่านจะตัดเลข3นะครับ ก็ลองเอา2มาแทนนะครับ ใน4ตัวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นชุด3ตัวใน3ชุดนี้นะครับ แต่สำหรับในชุด2ตัวมาตัวนะครับ มันน่าจะอยู่ใน3ชุดนี้ นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ จาก 2 สูตรนะครับ ซึ่งเป็นคู่โต๊ดอยู่ 9 คู่นะครับ ใน 9 คู่จะมีมาอยู่ 1 คู่ แน่นอนเลยนะครับ ก็หาตัวมาประกบนะครับ ตัวประกบก็จะที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ให้ครบ 3 ตัวโต๊ดนะครับ ก็จะมี 7 8 2 3 ท่านเลือกเอาตรงจุดนี้มา 1 ตัวนะครับ เอามาประกบกับ 9 คู่นี้นะครับ และสำหรับเด่นตัวเดียวนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ จะมี 1 ตัวนะครับที่จะไม่มานะครับ ท่านก็ลองพิจารณาจะตัดตัวไหนออกนะครับ แต่ในชุดเด่นนะครับ ผมวางไว้ให้อยู่3ชุดนี้นะครับ ที่น่าจะมานะครับ สำหรับ 2 ตัวมาตัวนะครับ ชุดเด่นก็จะมีอยู่ 2 ชุดนี้นะครับ 2 ชุดนี้ให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ในตรงจุดนี้นะครับ ก็คงรบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้กดติดตามผมมาแต่แรกแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมต้องการให้ ผู้ติดตามผมมียอดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าที่ผมนำเสนอนี้นะครับ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ งวดนี้เด่นสุดคือเลข5นะครับ ตัวรองคือเลข4นะครับ เอามาประกบกับ9ชุดนี้นะครับ ลองพิจารณาว่า ใน9ชุดนี้คู่ไหนจะมานะครับ ตัวประกบก็จะมี7 8 2 3นะครับ เอามาประกบนะครับ เป็นชุด3ตัวโต๊ดนะครับ สำหรับ เด่นตัวเดียวมี4สูตรนะครับ ก็พิจารณาว่าตัวไหน จะมีอยู่1ตัวที่จะไม่มานะครับ และจะเหลืออยู่3ตัวที่น่าจะมานะครับ ก็จะเป็นชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ สำหรับสูตร2ตัวมาตัวนะครับ ก็จะมีอยู่4คู่นะครับ ใน4คู่นี้นะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่5นะครับ ตัวประกบก็จะมีอยู่2ตัวอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ และคู่เด่นก็จะมีอยู่2คู่นี้นะครับ ก็คงรบกวนเวลาเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ